เหตุการณ์ที่ทองลงเนี่ยห้าร้อยเหรียญพันเหรียญเนี่ยเดี๋ยวก็จะเกิดขึ้นอีก ถ้าคุณจะเล่น short ตรงเนี้ย
ค่ะ
คุณต้องระวังนะ ถ้าวันไหนมันขึ้นไปสูงกว่าสามสามสี่เจ็ดเนี่ยคุณต้อง stop loss นะถ้าคุณจะ short เงื่อนไขของมันก็คือวันที่สามสิบเนี่ยมันจะมีสัญญาณขายในไม่ว่าคุณจะนับขึ้นอะไรก็แล้วแต่ในระบบเนี่ยแต่ถ้ามันปรับฐานรอบนี้แล้วมันลงมาต่ำกว่าสามหนึ่งหนึ่งสี่อ่ะมันแปลว่าที่เราคาดว่าจะขึ้นต่อไปสูงกว่า สามพันห้าร้อย เนี่ย
มุ่งสู่ หนึ่ง ล้าน subscribers เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยการกด subscribe ที่ปุ่มด้านล่างวิดีโอนี้ได้เลยค่ะ
พี่อยากให้ดูคนที่เล่นทองคำแท่งก่อนนะครับคนทองคำแท่งจะได้เข้าใจนะฮะว่าคุณเนี่ยถือไปเถอะนะฮะเราดูอ่าอันนี้เลยทองคำแท่งนะครับนี้เป็นเราดูนะครับว่าเราดูตรงนี้ก่อนนะทุกคนคงมองเป็นในสายตานะครับอะไรเรียกว่าขึ้นอะไรเรียกว่าลงนะครับอันนี้ทองคำแท่งอ่าถ้าถามแบบนี้ถ้าคุณเห็นภาพแบบนี้ขึ้นอยู่หรือลงฮะทองคำตัวนี้ขึ้นอยู่ไหมฮะ
ในกราฟยังขึ้นอยู่ค่ะอาจารย์
ขึ้นอยู่นะฮะขึ้นอย่างมั่นคงไหมฮะคำว่าขึ้นเนี่ยเขาดูเขาดู
ก็ยืน
เอ็ม เอ ซี ดี เนี่ยนะครับเป็นหลักถ้ามันเป็นขาขึ้นแล้วอยู่เหนือ zero line เนี่ยเขาเรียกว่าขึ้นถ้าตัดสัญญาณเนี่ยเขาเรียกว่ามีสัญญาณขายถามว่าตั้งแต่ทองคำขึ้นมาจากสามร้อยนะฮะเนี่ยตรงสามร้อยเนี่ยต่ำสุดเนี่ยเคยมีสัญญาณขายไหมครับยังไม่มีสัญญาณขายใน
ค่ะ
time frame นี้เลยสมมุติว่าถ้าคุณใช้ time frame เนี้ยในการถือทองคำมาเนี่ยจากสามร้อยเหรียญนะคุณจะไม่ต้องขายเลยถูกไหมเพราะมันขึ้นตลอดอ่ะแต่คนที่ขายไปแล้วเป็นไงตอนนี้ก็ต้องตกรถมาซื้อใหม่อีกตกรถมาซื้อใหม่อีกแต่ใครถือมาจากสามร้อยเหรียญนะฮะตรงต่ำสุดที่เริ่มขึ้นในปีนี้มันยังขึ้นอยู่ไหมครับคุณต้องเข้าใจก่อนว่าคำว่าขึ้นดูจากอะไรมีสองทฤษฎี Dow Theory แปลว่าทำ higher high ทำ higher low higher high higher low สองทฤษฎีของ moving average มันบอกว่าถ้ามันอยู่เหนือ zero line เนี่ยแปลว่าขึ้นระยะยาวแต่คุณต้องเจออะไรบ้างฮะคุณต้องเจอการปรับฐานนะครับหนึ่งเก้าสองศูนย์แล้วลงมาหนึ่งศูนย์หกศูนย์
ค่ะ
ครับวันนั้นคุณกลัวไหมฮะ คุณก็ตกใจ คุณตกใจกลัวคุณก็จะขายทองคำแท่งไปนะฮะ เสร็จแล้วเป็นไงครับ เพราะความกลัวที่คุณไม่เข้าใจไงว่ามันยังไม่ได้ให้ขายคุณขายเองมันยังไม่ได้ให้ขายทองคำแท่งแต่คุณต้องทนนะ นะครับเหตุการณ์นี้เดี๋ยวก็จะเกิดขึ้นอีก นึกออกไหมครับเหตุการณ์ที่ทองลงเนี่ยห้าร้อยเหรียญพันเหรียญเนี่ย เดี๋ยวก็จะเกิดขึ้นอีกแต่ก็จะขึ้นต่ออีกเพราะมันบอกว่า มันยังอยู่ในไซเคิลที่หนึ่งนะฮะ มันอยู่ในไซเคิลที่หนึ่งของที่ขึ้นมาจากสามร้อยเหรียญ แล้วเรากลับไปดูนะครับ
ค่ะ
กีตาร์กลับไปดูว่ากีตาร์ซื้อคอนโดเมื่อปีนี้นะครับเอาแถวแถวแหล่งหนึ่งแถวราชประสงค์แถวไหนก็ได้มันขึ้นมากี่เท่า ทองไม่ได้ขึ้นเยอะกว่าเลยนะครับ สามร้อยก็ สามพัน มันแค่สิบเท่า นะครับแต่คอนโดบ้านเราเนี่ยมันขึ้นเกินกว่าสิบเท่าไหม สินค้าบริการที่เราใช้อยู่เนี่ย นะครับมันขึ้นมากกว่าสิบเท่า ที่ดินมันขึ้นมากกว่าสิบเท่านะครับเพราะนั้นทองคำเนี่ยไม่ใช่ทรัพย์สินนะฮะ ที่ทำกำไรได้อ่าที่แต่มันมั่นคงไหมฮะ คุณจะไม่เห็นกราฟแบบนี้ในทรัพย์สินอะไรเลยนะคุณจะเห็นอยู่กราฟเดียวเดี๋ยวนี้ในทรัพย์สินในโลกคุณจะไปดึงเงิน
อืม
silver อะไรก็ไม่ได้เป็นแบบนี้นะครับไม่มีเลยมีอันเดียว คือทองคำอ่ะคราวนี้คุณมาดูต่อนะฮะ คราวนี้คนที่ถือทองคำแล้วก็เออเดี๋ยวไปขายเยาวราชดีกว่าเว้ย เดี๋ยวไปขายเยาวราชนะครับเนี่ยก็จะมีคนที่แบบว่า เอาละเล่นเล่นรอบเนี่ยนะฮะเล่นรอบนะฮะ ของไอ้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 คลื่นตรงเนี้ยที่ขายพันเก้าแล้วมาซื้อพันหนึ่งอะไรเงี้ยนะฮะ นะคุณก็เริ่มมั่นใจแล้วว่าถ้าคุณขายพันเก้าแล้วคุณไปซื้อที่หนึ่งพันเนี่ย นะครับหนึ่งพันหกสิบ หนึ่งพันสอง หรือวันนี้ซื้อพันสามก็ได้เนี่ยคุณก็ลงไปซื้อเลยถ้าเราดูตามนี้เราเห็นว่านะครับถ้าเราขายตรงนี้ไปพันเก้าแล้วมันลงมามันอยู่เป็นขาลงแล้วใช่ไหมเราก็มาซื้อทองคำแท่งกลับที่พันสองมันอาจจะลงมาพันหนึ่งเราก็ไม่ต้องกลัวมันก็ขึ้นต่อไปอีกใช่ไหมครับ อ่ะเราเห็นว่าอันเนี้ยพออันนี้เป็นหนึ่งนี่เป็นสองนี่มันคือสามไหมครับ เห็นไหมครับมันอยู่ที่สามเองสามก็ต้องมีสี่ Elliott Wave มันก็จะต้องมีห้าใช่ไหมฮะ นะครับแต่เรารู้แล้วว่า ไอ้หนึ่งสองเนี่ยมันลงได้พันพันเหรียญนะครับเพราะฉะนั้นพอมันสามมันจบเมื่อไหร่เนี่ยนะครับ สี่นะมันก็ลงได้นะพันเหรียญนะ นะครับ ขณะนี้เรากำลังรอจังหวะว่า ไอ้ไซเคิลสามเนี่ยที่นับมาจากพันสองเนี่ย มันจะจบเมื่อไหร่ นะครับ แล้วก็มาซอยย่อยอีกนะฮะเราก็ซอยย่อยเข้าไปอีกนะครับ ว่าไอ้สามเนี่ยนะครับ ว่าไอ้สามเนี่ยมันเริ่มมาจากตรงไหนมันบอกว่านะครับไอ้คือสามที่มันเริ่มมาจากพันสองเนี่ยนะฮะเริ่มมาจากพันสองเนี่ยนะครับมันบอกว่าสามสี่อันเนี้ยมันกำลังอยู่ในคลื่นห้ามันบอกว่าเนี่ยมันกำลังอยู่ในคลื่นห้านะครับในคลื่นห้าเนี่ยของคลื่นสามนะฮะแล้วก็มันก็บอกว่าไอ้ไอ้ย่อยๆของตรงนี้อีกนะครับนะครับเนี่ยมันกำลังจะจบแล้วนะครับจบคลื่นห้าของคลื่นสามเนี่ยนะครับแต่มันบอกว่าไอ้ไอ้คลื่นสุดท้ายที่ขึ้นมาอยู่ตรงเนี้ยนะครับมันยังเหลืออีกหนึ่งหนึ่งไซเคิลมันเหลืออีกหนึ่งคลื่นนะฮะแล้วเพื่อที่จะจบ overall ทั้งหมดเนี่ยนะครับคือจบที่ขึ้นรอบนี้มาจากเนี่ยพันหกเนี่ยนะฮะแล้วมันจะมีอ่าคราวนี้ Elliott Wave มันบอกว่าให้มันยืดตัวต่อไหมจะยืดต่อไหมในห้าจะมีห้าคลื่นไหมเนี่ยอันนี้มันเกี่ยวข้องกับปัจจัยที่มากระทบกับทองคำ
ค่ะ ค่ะ
นะครับกับจะเกี่ยวข้องกับปัจจัยที่มากระทบทองคำมันสามารถทำให้มันยืดต่อไปได้คือปัจจัยอะไรปัจจัยก็เกี่ยวข้องกับเงินเฟ้อปัจจัยพื้นฐานการด้อยค่าของเงินนะครับความโลภความกลัวของคนในเรื่องต่างๆที่มันจะมาเบรกทำให้ทองขึ้นไป สามพันห้าร้อย แล้วก็สุดท้ายตกใจขายอะไรเงี้ยนะฮะมันมันก็จะเป็นในเรื่องของของมันไม่ใช่ปัจจัยเดียวนะฮะการที่ให้มันขึ้นเยอะๆเนี่ยมันจะเป็นปัจจัยเกิดจากการตกใจกลัวของผู้คนว่าทองคำจะหมดนู่นนี่นั่นอะไรก็แล้วแต่มาอ้างกันนะซึ่งมันมันไม่ใช่เหตุผลนะครับถ้ามันขึ้นแบบนี้โดยจิตวิทยานะฮะอันนี้มันจะมักจะลงเสมอแต่เราเห็นแบบนี้มันก็ไม่ได้ลงอะไรนะเห็นไหมครับอ่ะเราก็เราก็มาใส่ดูใส่ดูนะครับเวลาเราทำงานเราก็มาใส่ดูว่าเฮ้ยมันอยู่ที่ขึ้นไหนเห็นไหมฮะเราก็ไล่มาเนี่ยสามนะครับอ่าสี่อันนี้ก็สี่ละห้าห้าห้านี่จบห้าแล้วอันนี้สามสี่ห้าเฮ้ยไอ้ห้าเนี่ยมันหนึ่งใช่เปล่าแล้วมีสองสามสี่ห้าอีกก็เปล่ามันจะยืดตัวไปได้เรื่อยๆตามสถานการณ์ของทำตรงเนี้ยซึ่งถ้านะครับเกิดสงครามการค้าขึ้นมาอันนี้มันจะเริ่มชัดเจนละเกิดสงครามการค้าว่าเงินเฟ้อมาแน่ใช่ไหมครับพอเงินเฟ้อมาแน่ความไม่แน่นอนจะเกิดขึ้นละว่าเฟดจะลดดอกเบี้ยได้ไหมถ้าเฟดลดดอกเบี้ยไม่ได้ทองมันก็จะเป็นตัว hedging ของเงินเฟ้อเงินเฟ้อแปลว่าการด้อยค่าของสกุล fiat ทั้งโลกจะเกิดขึ้นเนื่องจากสงครามการค้าต่างคนต่างตั้งนะฮะสินค้าก็จะขึ้นไปทั้งโลกแบบนี้มันก็จะดันปัจจัยพวกนี้มันก็จะดันให้ขึ้นไปอีกก็อันนี้ก็จะไปขึ้นยืดตัวเพราะฉะนั้นเราไม่รู้หรอกครับว่าสุดท้ายจะจบตรงไหนแต่เรารู้ว่าอันนี้มันจบเราก็คือใช้สัญญาณกลับตัวนะครับเขาเรียกสัญญาณ reversal นะครับนะครับ แล้วก็จิตวิทยานะฮะ ของคนอ่าของคนจริงๆก็ของเราแหละนะฮะไม่มีของใครหรอกนะฮะ เป็นจิตวิทยาของเราที่เรามาดูตรงนี้ว่า ในระบบของเรามันก็จะเซตมานะฮะว่า เฮ้ยจิตวิทยาของเราคืออะไรมันขึ้นชันไหมฮะมันขึ้นชันมันบอกว่าก่อนหน้านั้นถ้าเป็นแนวโน้มขึ้นยิ่งชันยิ่งดีนะฮะ แล้วมีสัญญาณแท่งเทียนหนึ่งแท่งแบบนี้บนเขต overbought หรือ super overbought แบบนี้ มันมักจะเกิดการปรับฐาน นะครับ การปรับฐานเรารู้แล้วอันนี้มันสามแหละ นะฮะเราเรารู้ว่าทำไมมันสามเพราะว่า เรามีระบบนับของเราเรารู้ว่าสัญญาณที่จะอยู่ในหนึ่งตัวในนี้ของเราเนี่ยนะ
ค่ะ
มันไม่ได้ divergent โอเคไหม คือมันไม่ได้ divergent นะฮะเนี่ยไม่ divergent นะครับอ่า อาร์ เอส ไอ divergent แต่ เอ็ม เอ ซี ดี มันไม่ divergent แสดงว่ามันสามมันไม่ได้ห้า นะครับ มันไม่ divergent มันต้อง divergent ทั้งคู่อันนี้มันน็อกแน่นอนนะอันนี้มันไม่น็อกนะครับ ซึ่งอันนี้ก็เกิดขึ้นกับทำให้เรารู้ว่าไอ้ตัวของ Bitcoin เนี่ย มันห้าก็จริงแต่มันไม่ divergent แสดงว่ามันอาจจะเป็นห้ายืดตัว ตามปัจจัยอะไรก็ไม่รู้มันจะเกิดขึ้นเดี๋ยวมันจะบอกเราที่หลังนะฮะ อ่าซึ่งเราก็จะตัดข้อมูลทั้งหมดออกหมดนะครับ เราก็จะรู้ว่าไอ้ทองอันเนี้ยนะครับ ไม่ว่าคุณจะนับขึ้นอะไรก็แล้วแต่นะครับแต่สุดท้ายแล้วเนี่ยนะฮะ นะครับ ในระบบเนี่ยนะฮะมันบอกว่าแต่ถ้ามันปรับฐานรอบนี้แล้วมันลงมาต่ำกว่าสามหนึ่งหนึ่งสี่อ่ะ มันแปลว่าที่เราคาดว่าจะขึ้นต่อไปสูงกว่า สามพันห้าร้อย เนี่ย มันต้องใช้เวลาแล้วล่ะมันจะมีการปรับฐานใหญ่ระยะเวลาเป็นปี
สามหนึ่งหนึ่งสี่
ซึ่งมันก็จะโชว์อีกเออมันก็จะโชว์อีกว่าเฮ้ยถ้าอย่างนั้นเนี่ย
ค่ะ
มันต้องมีความแน่นอนเกิดขึ้นในระบบ ของเศรษฐกิจละที่สามารถทำให้ อ่า Federal Reserve เนี่ยลดดอกเบี้ยได้ตามปกติ นะฮะ นะครับการชะลอตัวของเศรษฐกิจก็จะเกิดขึ้นเป็น soft landing เพราะว่าสิ่งที่เขาตั้งตีไว้คือ soft landing นึกออกไหมฮะ soft landing soft landing แปลว่า เศรษฐกิจยืนออกข้าง นะครับค่อยๆปรับตัวมา จากการที่ทุกคนเนี่ยได้รับผลกระทบ อย่างรุนแรงจากโควิดและได้การฉีดยาคือเงินสดเนี่ย เข้าไปในระบบ ซึ่งซึ่งไอ้ตรงนั้นเนี่ยมันไม่ใช่ จี ดี พี มันเป็นการฉีดเงินเข้าไปเพื่อให้เงินมันโตขึ้นมาเหมือนกับว่าบ้านเราอ่ะแจกเงินอ่ะ อันนี้เดี๋ยวหาว่าผมว่าทักษิณนี้นะไม่ใช่นะการที่เราฉีดเงินเข้าไปในระบบโดยผ่านคนเนี่ยมันไม่ก่อให้เกิด กิจกรรมทางด้านเศรษฐกิจแล้วสมัยนี้มันไม่ทำให้เกิดเงินหมุนและ จี ดี พี โตแบบถาวรละนึกออกไหมฮะ แต่ตอนโควิดเนี่ยอเมริกายุโรปใครก็แล้วแต่ฉีดเงินเข้าไปในระบบเยอะเนี่ยเขากำลังย่อยสลายไอ้เงินพวกนี้อยู่นึกออกไหมฮะไอ้ คิว อี ทั้งหลายแหล่เนี่ยเพื่อกลับมาสู่ระบบที่มีเสถียรภาพ เพื่อไม่ให้ระบบมันพัง ถูกไหมครับ ตอนนี้เขาก็เลยเรียกว่า soft landing อ่ะเราย้อนกลับไปดูว่าทำไมเงินถึงฉีดเข้าระบบ ก็เพราะมันเกิดโควิดพอเกิดโควิด หยุดการผลิต จี ดี พี ไม่มีเงินไม่โต เพราะนั้นอเมริกาเขาบอกว่าอ่ะคุณจะให้ใครพิมพ์เงินมาแล้วคนเชื่อถือก็เหลืออเมริกา พิมพ์ออกมาใช่ไหมครับ ยุโรปก็พิมพ์ออกมาเขาเป็นสหภาพเขาพิมพ์ออกมาได้นะฮะถ้าคุณเข้าใจเรื่องพวกนี้คุณก็จะเข้าใจเรื่องทั้งหมดนะว่าทำไมทองมันถึงจะขึ้นแล้วเดี๋ยวมันจะลงยังไง เพราะฉะนั้นตรงนี้เป็นไงต่อนะฮะก็อยู่ที่ trader ละ trader จะเป็นไงอ่ะสั้นๆเป็นยังไง สั้นๆมันบอกว่าตรงเนี้ยถ้ามันยืนอยู่แถวเนี้ยมันนับสี่ละเมื่อกี้เราบอกมันสี่นะฮะแล้วห้าเนี่ยมันต้องขึ้นด้วยความรวดเร็ว แสดงว่าถ้าคุณจะเล่น short ตรงเนี้ย
ค่ะ
คุณต้องระวังนะ ถ้าวันไหนมันขึ้นไปสูงกว่าสามสามสี่เจ็ดเนี่ยคุณต้อง stop loss นะ ถ้าคุณจะ short ตอนนี้มันบอกว่ามัน sideway อยู่นะครับ ในวันสองวันนี้ เงื่อนไขของมันก็คือนะครับ วันที่สามสิบเนี่ย มันต้องปิดโซนแถวนี้ ถ้ามันปิดโซนต่ำสมมติว่าลงไป สามพันสองร้อย เนี่ย มันจะมันจะมีสัญญาณขายใน time frame month นะครับ time frame month หมายถึงว่ากีตาร์แท่งเทียนที่คุณเห็นใน time frame week แบบนี้มันจะไปเกิดใน
ค่ะ
time frame month ที่เป็นแท่งเทียนที่เป็น gravestone doji ซึ่งมันเป็นสัญญาณจบรอบใหญ่เลย
ค่ะ
แสดงว่าอ้าวที่เราบอกว่าที่เราบอกว่าอันเนี้ยมันสามแล้วไม่ใช่รู้สิ <laughs> มันห้าแล้ว <laughs> ถูกไหม
ค่ะ
คือ Elliott Wave มันจะเฉลยที่หลังแต่มันจะมีกฎเกณฑ์ข้อยกเว้นเต็มไปหมดเลยนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยตอนเนี้ย
แถว ๆนี้ คือ สาม สามสองศูนย์
แถวเนี้ยเขาเขาเขาอาแสดงว่าตอนเนี้ยเขาจะต้องไม่เอาขึ้นเพราะเอาขึ้นมันก็จะไม่สี่สักทีหนึ่งมันก็ยังไม่จบนะฮะอ่ะไอเนี้ยไอไอตรงเนี้ยมันตัดสัญญาณลงมาแล้วเนี่ยมันจะยังไม่จบอันเนี้ยอันนี้มันสามแล้วมันสี่ละวันเนี้ยถ้าคืนนี้มันปิดแบบนี้มันนับสี่ได้ละนะครับการลงไปเนี่ยมันจะใช้แนวรับที่สำคัญเนี่ยนะฮะก็จะเป็นบริเวณสำคัญที่เราต้องไปดูก็คือการปิดนะการปิดของของคืนนี้ต่อไปอ่ะมันไม่ควรปิดต่ำกว่าสามสองแปดเจ็ดแล้วนะครับไม่ได้แปลว่าลงไปสามสองห้าศูนย์ไม่ได้นะแปลว่าระหว่างระหว่างกลางคืนก่อนตีห้าเนี่ยลงไปได้นะนึกออกไหมครับ
ค่ะ อืม อืม
แต่ตอนปิดน่ะต้องขึ้นมาปิดให้ได้นะครับในโซนที่สูงกว่าสามสองแปดเจ็ด
ค่ะ
สามสองแปดแปดนะครับประมาณนั้นถ้าแบบนี้ก็แปลว่าสัปดาห์หน้ามีสิทธิ์ที่จะทำขึ้นห้าหรือถ้าสัปดาห์หน้าไม่ทำก็ไม่ต้องรีบอะไรนะฮะเพราะเงื่อนไขมันบอกว่าก็ไม่จำเป็นต้องรีบขนาดนั้นนะครับแล้วก็จะขึ้นทะลุ
แต่มันมี ระยะเวลาไหม
สามพันห้าร้อย
คือไม่รีบ คือ อ่า ภายในสัปดาห์ สอง สัปดาห์ หรือว่าระยะ หนึ่ง เดือน มัน มันมีโอกาสที่จะ
มันบอกเป็นวันเลยนะเป็นวันเลยไม่ได้บอกว่าเป็น week เออไม่บอกเป็น week เป็นวัน เจ็ดวันห้าวันอะไรเงี้ยนะครับ
ค่ะ
ประมาณนั้นเนี่ยไม่ไม่ไม่ใช่แบบสี่สัปดาห์นะถ้าสี่สัปดาห์นี้เป็นการปรับฐานใหญ่ละ นะครับเป็นการปรับฐานได้ขึ้นใหญ่นะครับ
ค่ะ
อันนี้ก็เป็นทองคำนะครับที่ ที่มันอยู่ที่ว่าเราเลือกที่จะเป็นอะไรถ้าเป็นเล่นสั้นเนี่ยเมื่อเช้าเราต้อง short มาแล้วตอนตลาดเปิด
ค่ะ
นะครับเวลา short มาคุณก็รู้แล้ว stop คุณอยู่เนี่ยสามสามสี่เจ็ด นะครับแล้วก็เดี๋ยวคืนนี้มันก็จะเฉลยแต่คืนนี้ลงไปข้างล่างได้ไหมได้ ลงไปตัดปิดต่ำกว่า สามพันสองร้อยแปดสิบเจ็ด ไหมได้ไม่เป็นไร แต่พรุ่งนี้คุณต้องวิ่งกลับขึ้นมาปิดโซนเนี่ย นะครับ ถ้าอันนี้ พี่ไม่ได้เป็นคนทำราคาเองนะฮะ
ค่ะ
พี่ก็บอกว่าแล้วเขาจะทำยังไงแค่นั้นเองเขาจะทำได้สองแบบก็ไหมฮะ ทำปิดต่ำกว่าตรงเนี้ย นะฮะ ที่กีตาร์ถามว่าแล้วมันใช้เวลากี่วันไหม หลายวันไหมพี่ก็บอกว่ามันอยู่ที่จากนี้ไปมันปิดต่ำกว่า สามสองแปดเจ็ดจุดเก้าสี่ ไหมล่ะ ในทุกสิ้นวันไม่ใช่วันเรานะวันเขานะ
ค่ะ
วันเขาอ่ะก็คือตอนตีสี่ครึ่งนะฮะตรงนั้นน่ะ ถ้าต่ำกว่าแปลว่าก็จะเด้งกลับขึ้นไปปิดในวันที่สามสิบเนี่ยสูงกว่า สามสองแปดเจ็ด แต่จะลงมาใหม่
อืม
จะลงมาใหม่นะครับ แล้วเงื่อนไขสามสองแปดเจ็ดเนี่ยก็ไม่เป็นไรละนะครับเพราะอะไรครับเพราะว่าแค่ปิดได้วันเดียววันที่สามสิบมันพอแล้วสำหรับการที่ สัญญาณขายใน time frame มันเนี่ยมันจะยังไม่เกิดในเดือนเมษา
อ๋อ
เข้าใจไหมฮะการหลีกหนีการจบรอบโดยสัญญาณ time frame มันเนี่ยเป็นเป็นเรื่องที่สำคัญ นะครับที่ตลาดจะต้องรักษาขาขึ้นไว้โดยที่ ไม่ให้ลงไปปิดไอ้ สามพันสองร้อย สามพันหนึ่ง ในวันนี้กับวันพรุ่งนี้แค่นั้นเองสองวัน
มุ่งสู่ หนึ่ง ล้าน subscribers เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยการกด subscribe ที่ปุ่มด้านล่างวิดีโอนี้ และสนับสนุนเพิ่มเติมนะคะ ด้วยการสมัคร YouTube Membership และรับสิทธิพิเศษมากมายตามลิงก์ใน description นี้เลยค่ะ